ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามารับชม และรับฟังเรื่องเล่าลึกลับ ชวนขนหัวลุก ที่ทางทีมงาน Axis Creator จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัย ถ้าชื่อหรือรูปภาพตรงกับบุคคลท่านใด ทางทีมงานกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ถ้าท่านผู้ชมและผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแนวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เงาหลอนซ่อนปม อานนท์ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี ที่มีความฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองมานาน เขากำลังมองหาบ้านในราคาที่เอื้อมถึง เขาบังเอิญไปเจอประกาศขายบ้านทรงไทยหลังหนึ่ง ที่อยู่ในซอยลึกของชานเมือง บ้านหลังนี้มีพื้นที่กว้างขวางและสวยงามมาก แต่ราคาขายกลับถูกจนน่าตกใจ อานนท์ไม่รอช้า รีบติดต่อนายหน้า และตกลงซื้อบ้านหลังนี้ทันที ทั้งทั้งที่เพื่อนและคนรู้จักต่างเตือนเขาว่า บ้านหลังนี้มีประวัติที่ไม่ดี แต่เขากลับมองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าปรำปราที่ไม่มีมูลความจริง ในคืนแรกที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ อานนท์รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ทั้งๆที่อากาศไม่ได้หนาวเลย เขาได้ยินเสียงคล้ายคนเดินวนไปมาอยู่บนเรือนไม้ชั้นบน เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาตัดสินใจเดินขึ้นไปดู แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป กลับไม่พบอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า เขาเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเขาอยู่เพียงคนเดียว หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน อานนท์เริ่มพบกับเรื่องแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆ ของในบ้านที่วางอยู่ดีๆ ก็ย้ายที่เอง หรือบางครั้งเขาก็ได้กลิ่นธูปโชยมาเป็นระยะระยะ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจทำความสะอาดบ้านอย่างจริงจัง และได้พบกับห้องใต้บันไดที่ดูเหมือนถูกปิดตายมานาน ภายในห้องนั้นมีกล่องไม้เก่าที่เต็มไปด้วยของใช้โบราณ และรูปถ่ายขาวดำจำนวนมาก รูปถ่ายใบหนึ่งสะดุดตาเขาเป็นพิเศษ มันเป็นรูปหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ที่กำลังยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้ อานนท์รู้สึกคุ้นเคยกับรอยยิ้มของหญิงสาวคนนั้นอย่างประหลาด ราวกับว่าเขาเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อน แต่ที่น่าขนลุกคือ เมื่อเขาหยิบรูปนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอกลับดูแปลกไป มันกลายเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด คืนนั้นเขาฝันถึงหญิงสาวในรูปถ่าย เธอยืนร้องไห้อยู่กลางบ้าน พร้อมกับเสียงกระซิบที่น่าขนลุก ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย อานนท์เริ่มสืบหาประวัติของหญิงสาวในรูปถ่าย จากคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน เขาได้รู้ว่า หญิงสาวคนนี้ชื่อสายไหม เธอเคยเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านคนก่อน และเธอหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันว่าเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิต และวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อรอการกลับมาของใครบางคน และคนคนนั้นก็คือธนิน อดีตคนรักของเธอที่เป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ธนินและสายไหมเคยรักกันมาก แต่เมื่อธนินต้องการแต่งงานกับหญิงอื่นที่ร่ำรวยกว่า เขาจึงหลอกล่อให้สายไหมมาพบเพื่อหวังจะทำร้ายเธอ และนำศพไปทิ้งในคลองหลังบ้าน แต่ศพของเธอก็ไม่เคยถูกพบ อานนท์เริ่มเข้าใจว่า สายไหมกำลังพยายามจะสื่อสารกับเขา เธอต้องการความช่วยเหลือจากเขา เพื่อเปิดเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ อานนท์เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวอีกต่อไป เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามเขาตลอดเวลาในบ้าน เสียงที่เขาเคยได้ยินในตอนแรก ก็ดังขึ้นชัดเจนและใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง เขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยเสียงร้องไห้ที่โหยหวนและเจ็บปวด เขาเดินตามเสียงไปจนถึงเรือนไม้ชั้นบน และเมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป เขาก็ได้เห็นภาพที่น่าขนลุกที่สุดในชีวิต วิญญาณของสายไหมกำลังนั่งอยู่บนเตียง เธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด และมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเธอ ใบหน้าของเขาถูกบดบังด้วยความมืดมิด แต่เมื่อเขามองไปที่เธออีกครั้ง รอยยิ้มที่แสนเศร้ากลับปรากฏขึ้น พร้อมกับเสียงกระซิบที่โหยหวน ท่านนิน เขาคือธนิน อานนท์ตกใจมากและรีบวิ่งออกจากห้องนั้นไปในทันที เขาเข้าใจแล้วว่า สายไหมต้องการให้เขาช่วยเปิดเผยความจริง เรื่องการฆาตกรรมของเธอ อานนท์ตัดสินใจที่จะไม่หนี แต่จะช่วยสายไหมให้ได้ เมื่ออานนท์เปิดเผยความจริงที่ได้จากสายไหมให้แก่ตำรวจ พวกเขาก็พบหลักฐานที่ถูกซ่อนไว้ใต้ต้นไม้หลังบ้าน ซึ่งเป็นสร้อยคอของสายไหม และสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่เธอเขียนถึงความรักและการถูกหักหลังโดยธนิน หลักฐานนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าธนินคือฆาตกรตัวจริงที่ลงมือฆ่าเธอ ในคืนวันเดียวกันนั้น ธนินถูกตำรวจจับกุม แต่ก่อนที่จะถูกนำตัวไป เขากลับแสดงอาการพูดว่า แกไม่ได้ตาย ฉันเห็นแก แกจะกลับมาแก้แค้นฉันใช่ไหม เขาเหมือนกับเห็นสายไหมยืนอยู่ต่อหน้า และเมื่อเขาตะโกนจบประโยค ก็มีเงาคล้ายวิญญาณของหญิงสาว ปรากฏขึ้นและกระซิบข้างหูเขา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น อานนท์ที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เข้าใจแล้วว่า สายไหมได้ชำระแค้นของเธอแล้ว ในวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะสดใสขึ้นกว่าเดิม รอยยิ้มของสายไหมในรูปถ่าย กลับมาสดใสและมีความสุขอีกครั้ง อานนท์มองไปยังรูปถ่ายใบนั้น และยิ้มให้เธอ สายไหมกลับสู่ความสงบ และได้ไปสู่สุคติแล้ว เหลือเพียงบ้านหลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน